ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NNplayH3N นะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่กับเกม Tina Swordswoman of Scarlet Prison นะครับ หรือว่าแบบ ทีน่านักดาบหญิงกับมนแม่มดอะไรสักอย่างนี่แหละ คุกแม่มด นะครับ ก็ผมจะมาสอนเล่นเบื้องต้นแล้วก็สอนวิธีการ เล่นให้ปลดล็อกเป็นลายฉากนะครับ ยกตัวอย่างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าสมมติว่า ใครที่แบบไม่อยากดูผมพูดอะไรแบบนี้ก็สามารถ กดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็โหลดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากฟังเนื้อเรื่องแล้วก็ดูผมสอนเล่นก็ มาเลยนะครับ ก่อนจะไปดูผมสอนเล่นวันนี้ผมก็จะมา สรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟังด้วยนะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงของเรื่องนี้นะครับผม เรื่องราวของทีน่าแล้วก็เซซิล่านะครับ ที่เป็น2คนนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็ทีน่าเนี่ยก็จะเป็นความสามารถเกี่ยวกับดาบนะครับ ส่วน เซซิล่าเนี่ยก็จะมีความสามารถเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับสองคนนี้ก็เหมือนว่าจะติดอยู่ในคุกอะไรสักอย่างนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมาจากคุกแล้วก็ต้องไปตีกับบอสของ แม่มดนะครับ ก็พวกการต่อสู้นะครับ อันนี้ อ่านการต่อสู้แบบ การต่อสู้นะครับก็คือ จะเป็นการแบ่งตัวละครนะครับ นี่ attack นะครับ ก็คือการโจมตีปกติปุ๊บนะครับ ส่วน move นะครับ move จะต่างกับ special move นะครับ move นี่ก็คือจะใช้ skill MP นะครับ ส่วน special move จะใช้เป็นหลอดเขียวๆ TP นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ ไอ้ท่าไอ้ move เนี่ย ปุ๊บ ชุบชุบชุบอ้าวตายเลย ไอ้เคียยังไม่ทันใช้ special move เลย เรามาเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเวทนะครับ จะมี magic ขึ้นมาด้วยนะครับ ไว้ heal ไว้ล้างสถานะ แล้วก็ไว้ buff ตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็สองตัวนี้ก็อีกคนนึงก็เป็น fighter อีกตัวนึงก็เป็น mage นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไม่ให้ตัวเฮียในตายนะครับ ควายนะครับ ควายหรือกระบือหรือกระทิงมันเพิ่มนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมลอง ถ้าเราแบบ defense นะครับ เป็นการป้องกันนะครับ มันจะเพิ่ม TP ทีละ10นะครับมาเดี๋ยวผมทำให้มันถึง50ให้ดู หรือว่าตีตีให้ตายแล้วค่อยไปเน้นกับตัวบอสวะ เน้นตัวบอสก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นด่านแรกเลยนะครับ ด่านแรกตอนเราจะเจอนะครับ อ่ะ ฟึบตายแล้ว เราก็จะเจอ2 phase นะครับ อันนี้เราจะช่วยกันสู้มั้งระหว่างที่หน้า ช่วยกันสู้จริงด้วยนะครับ ลองตี attack ไปก่อนแล้วก็เอา special move นะครับ ไม่เอาดีกว่า เอาไว้โชว์อีกตัวหนึ่ง เอา magic ไว้ buff นะครับ ฟึบ buff ตี เป็น skill ทางเวท แต่ว่าตัวกูเป็น fighter กู buff ผิดเองขอโทษ <laughs> sorry sorry ตีจะตายไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเน้นตัวบอลครับ ตัวบอลนี่ค่อนข้างที่จะ กวนตีนนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เชิงกวนตีนละแต่ว่า นั่นแหละ <laughs> มาเดี๋ยวตีตีกัน ฟึบฟึบ ตายเหอะตายเหอะตายกูหน่อย นี่ เราเจอตัวบอสแล้วนะครับ เราเจอตัวบอสเสร็จปุ๊บ เราก็ ทำการ นะครับมันเหมือนจะไล่มนอะไรใส่เราด้วยนะครับ มา อ่ะตัวบอสนี่เดี๋ยวผมยัด special skill ใส่มันเลยนะจะให้ทุกคนดูนะครับว่า ฟึบไอ้นี่แบบปึ้ง damage เท่าไหร่ 5,000 นะเลือด20,000แล้ว นะครับ แต่จอมานี่สวยจริง ลอยลอยจอมาลอยลอย จอมานี่เฟี้ยวจริงครับคุณดู ฟันที800มันตีกูทีเท่าไหร่สิ นี่พลังโจมตีเราลดลงนะครับ เรามียาด้วยนะครับตัวละครเรากินยาไฮนะครับมันจะเป็นการ เพิ่มเลือดเราแค่ 1,500 นะครับแต่ถ้าเป็น full เนี่ยก็คือเต็มเลยนะครับเอา 1,500 ไปก่อนแล้วกันนะส่วนนี้ก็ ใช้ move ตีมาแล้วกันนะครับ แนะนำให้ใช้เยอะๆไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมี item อยู่ตัวหนึ่งที่สามารถเพิ่มตัวนั้นได้นะครับ เราพยายาม buff เลือดตัวเองเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติเลือดเราต่ำอะไรแบบนี้นะ อันนี้ค่อย buff แล้วกันเอาตีมันก่อน ตีมันก่อนเนาะ special move ไหมไม่ต้องก่อน มันจะมีท่า ulti ของฝ่ายศัตรูด้วยนะครับเราต้องค่อนข้างระวังทีเดียวนะ นี่ไงมัน ulti ใส่แล้วนะ ตุ้ม500เห็นไหมเห็นไหมเอาแล้วเอาแล้วกูจะตายแล้วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับยานี้มันสามารถฟาร์มได้นะ เรากลัวตายดีกว่า ฟึบเห็นไหมเต็มแล้วปึ๊บ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วคนเรา โถเอ้ย มาตีตีตีฟึบ จุ๊บตึงตึงตึง นี่เป็นการสู้ให้ดูนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมว่า จะไปทำอะไรยังไงกับไอตัวนี้นะครับแต่ว่าผมมาสู้ให้ดู แบบเบื้องต้นนะว่าทำยังไงอะไรแบบนี้นะ อันนี้ผมเล่นไปด้วยผมพากไปด้วยนะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ต้อง คิดคำพูดไปด้วยแล้วก็ cast ไปด้วยนะ ฟุบจุ๊บ ตายแน่นอนนะครับตรงนี้ จะตายห้องแล้ว ตีให้ตายกัน ตายแน่นอนนะครับตรงนี้ปุ๊บมันติดขี้ด้วยไปแล้ว นะครับเมื่อนางตายนะครับนางไล่คำสาปให้เรานะ ตอนแรกอันนี้ก็แบบเอ้ยชนะแล้วเหรออะไรแบบนี้นะครับมันก็โล่งใจแหละอยู่ๆก็มีเอฟเฟกต์ตุ้มตุ้มนะครับใครให้คำสาปนะครับ ก็เป็นคำสาปนะครับเดี๋ยวมันจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ เมื่อมันได้คำสาปแบบนี้ตอนแรกผู้หญิงสองคนนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่า เมื่อผ่านไปเวลาหนึ่งมันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะครับที่เราต้องไปสู้กับพวกโจรอะไรแบบนี้ พอสู้กับพวกโจรปุ๊บพลังเราอ่อนนะครับก็ คราวนี้เนี่ยไอตัวร้ายเมื่อกี้ไอจอมาน่ะมันก็โผล่มาใช่ป่ะแล้วบอกว่า เฮ้ย แบบ เป็นแบบเวทมนต์นะ เป็นคล้ายๆกับคำสาป ถ้าเราไม่คลายคำสาปเนี่ยมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราแบบทำแบบ chapter อะไรมากๆเนี่ยแล้วมันก็จะนึกถึงคำที่ไอ้นี้พูดนะครับว่าถ้าสมมติเอาแบบ เซตหยอกกันจัดแบบจัดซีเรียสจริงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถกลับเป็นแบบเดิมได้นะครับซึ่งเราก็ต้องแบบ รักษาตัวเองนะครับแต่ผมก็เล่นแบบไม่เหลือแล้วนะตอนนี้ก็อยากดูเหมือนกันว่าฉากจบของผมจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็เนื้อเรื่องสรุปแบบสรุปคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่ดูสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆที่มาที่ไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นแบบโคตรจะเบื้องต้นแบบเบื้องของเบื้องต้นเลยนะครับก็ อันดับแรกนะครับ เมืองที่เราดำเนินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเมืองหลักนะครับชื่อเมืองดาลัมหรือว่าดารันวะแป๊บนึงนะขออนุญาตวาร์ปไปในเมืองก่อน โอเค ไอ้นี้มีประโยชน์มากครับดาลัมนะครับ ก็เป็นเมืองที่เราต้องมาใช้ทำ quest ต่างๆเพื่อปลดล็อก พวกนั้นนะครับซึ่งเกมนี้จะมีประมาณ7 chapter นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นไปประมาณ4ชั่วโมงแล้วนะเกมนี้ เล่นมาสะสมสะสมกันนะครับก็ โดยเราจะเล่นด้วยเล่นเป็น2ตัวละครนะครับตัวแรกก็คือทีน่าส่วนตัวที่2ก็ชื่อ อะไรวะ เซซิเลนะครับไม่รู้กันว่าอ่านถูกไหมนะแต่ถ้าถูกก็ถูกแต่ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับทีน่านะครับจะเป็น แม่หนุ่ม หัวแดงนี่ตัวนี้เองเลยนะครับไป เขาจะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับถ้าสมมติว่า คุณ เอาเป็นว่า จะมีห้องตรงนี้นะครับห้องตรงนี้ไว้สำหรับการวาร์ปไปไหนมาไหนนะครับ ปุ๊บกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปในประตูนะนี่ อันที่4นะครับอันที่4นี้ก็จะเป็นประตูนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปในสรุปเนื้อเรื่องนะว่า ตัวละครต้องเอาแบบหา3กุญแจเพื่อมาปลดล็อกคำสาปของตัวเองนะครับใช่มันก็อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมวาร์ปไปให้ดูก่อน นี่เห็นไหมตอนนี้ผมได้มา2แล้วทีนี้ผมได้3แล้วนะแต่ว่าขี้เกียจเปิดก่อน ขอไปทำ แบบ พวก CG ก่อนนะอันที่2นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านกอบลินนะครับในเกมเรียก กองเกิลไม่รู้อ่านถูกไหมนะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนตรงนู้นนะครับนี่ข้ามๆไปนะสอนแค่เบื้องต้นครับ ส่วนวิธีปลดล็อกฉาก CG เกมนี้ค่อนข้างที่จะ ลำบากและก็สะดวกในเวลาเดียวกันนะครับนี่เข้าไปในห้องนี้เลยลักษณะคล้ายๆกับโบสถ์นะเข้าไปเลยปุ๊บ เราก็จะเห็นนะครับ ว่า chapter หนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณ3นะครับ chapter จะได้ประมาณ3นะครับ นี่ ก็คือถ้าสมมติหมดตัวละครนี้ก็คือเป็นฉากจบนะครับ ถ้าเราเล่นไปถึงฉากจบของตัวละครไหนนะครับ ก็เป็นตัวละครก็จะจบเลยนะครับเดี๋ยว เป็นฉากจบนะขออนุญาตข้าม อันนี้ก็จะเป็นฉากจบนะครับ chapter 4นี่ก็ จบนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ทางผ่านนะเนาะ สองตัวละครนี้ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือแบบยังไงอะ <laughs> แบบเล่น chapter แต่ละตัวมันคล้ายๆแต่ว่าไม่เหมือนนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า เราแบบว่าเอ้ย chapter นี้มันเล่นยังไงวะเราแบบแปลไม่ถูกอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเดินไปหาพวกตัวที่มันแบบสีออกจางๆนะครับ แล้วก็เดินไปกดเลยนะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าเอ้ย quest นี้ต้องทำหลังจากไหนแล้วก็ chapter ที่เท่าไหร่นะครับ chapter เนี่ยก็คือประมาณว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ผมอยู่ chapter 5อีก แต่อยากทำ chapter 6ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องไปปลดล็อก chapter ก่อนนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไป โอเคเดินไปก่อน นี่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  เดินไปปุ๊บเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ตรงไฟสีฟ้าฟ้าเนี่ยมันเป็นการ เลื่อนนะครับ เป็นการเลื่อน chapter แต่ตอนนี้ผมเล่น chapter 7แล้วนะ ใช่ถ้าสมมติคุณเล่นครบเนี่ยมันก็ต้องไปปลดล็อก chapter ตรงนั้นนะครับ จริงๆคุณไม่ต้องเล่นฉาก CG หรือว่าข้ามไปแต่ละ chapter ก็ได้นะครับ แต่ผมเล่นฉาก CG นะโอ้ย เล่นฉาก CG นะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นไปถึง chapter 7นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนไอ้ตัวละครด้านล่างนี่ก็จะเป็นฉากลับนะครับผม โอเค ก็ สมมติว่า คุณแบบว่าแบบเฮ้ย ถ้าสมมติบาง quest นะครับ มันต้องใช้ 2 ตัวละครนะครับ ก็คือตัวละครแต่ละตัวนะซื้อของได้ไม่เหมือนกันนะ สมมติตัวนี้เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู โอเค ตัวละครนี้จะมี special กับ regular นะครับ regular นี้ก็จะเป็นของพิเศษ เอ้ย regular นี่เป็นของแบบธรรมดานะ พูดผิดพูดผิด เป็นธรรมดานะครับ ส่วน special นี่ก็เป็นของพิเศษนะครับ ที่ผู้หญิงคนนี้จะซื้อได้นะ หลังจากนั้นผมขออนุญาตไปเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ละตัวละครนะครับ จะไปในสถานที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางตัวละครเนี่ยตัว NPC จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนตัวละครปุ๊บ NPC ก็จะเปลี่ยนทางนะเห็นไหม มันก็จะไม่เหมือนกันนะสองตัวละครนี้ ก็จะเล่นแบบ เหมือนที่ผมบอกว่าเนื้อเรื่องคล้ายๆกันแต่ ไม่ได้เหมือนมากขนาดนั้นนะครับ เหมือนสมมติไอ้ตัวละครนี้เมื่อกี้มันไม่ยืนขวางประตูนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนตัวละครปุ๊บมันก็จะมาขวางนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ quest ของตัวนั้นนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าสมมติมาปุ๊บ เห็นไหมผู้หญิงตัวนี้ก็จะซื้อได้แค่ ผู้หญิงไอ ที่หน้านะครับ ก็จะซื้อได้แค่พวก potion กับไอ regular shopping อะไรนั่นแหละ ส่วนในนี้จะสามารถซื้อเครื่องประดงประดับได้นะครับ เครื่องประดงประดับก็สามารถที่จะ เป็นการแบบว่า ทำ quest ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม stack ให้ตัวเองได้ด้วย แล้วก็ สำคัญก็คือเกมนี้มีการฟาร์มตังจาก monster ครับ ซึ่งความสะดวกก็คือเราไม่ต้องเที่ยวแบบ ถ้าเป็นเกม RPG 2D ทั่วไปเนี่ย ก็คือถ้าเราเดินชนไอ้พวก monster โง่ๆเนี่ย เราก็ต้องไปตีบวกกับมันไป fight มันใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็คือเดินไปเตะปุ๊บฟันตายเลยนะครับนี่เห็นไหมตายเลย แปะแปะเดินไปแปะตายเลยไหม แปะขวางก็แปะเลยนะแค่นั้นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติมันเป็นตัวพิเศษเนี่ยตัวพวกวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ถ้าเราไปตีเราต้องใช้ ulti ปึ้งเห็นไหมเราก็จะได้พวกยา แต่ว่าถ้าพวกเล็กๆน้อยๆจะได้เป็นพวกตังมานะครับ ได้ตังมาเนาะ ก็เกมนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า ฉาก CG มันก็บางฉากก็ซ้ำๆแต่ว่าบางฉากนี่ก็ โอ้ แบบลึกซึ้งเหมือนกันนะแบบบางฉากก็เราก็จะ get นะครับ มันก็จะแบบมีหักมุมด้วยมีเฉลยอะไรด้วยนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับอุนเทอร์